สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่อง POD หรือ Print on Demand นะคะ หรือการทำสินค้าตามสั่งนั่นเอง ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วเรื่องข้อดีข้อเสียของการขายของแบบ POD นะคะ ก็วันนี้เราก็ติดค้างกันเอาไว้เรื่องช่องทางการขายว่าจะขายยังไงขายแบบตรงไหนดีอะไรแบบนี้เนาะ โอเควิดีโอนี้ก็จะอาจจะเป็นเบสิกพื้นฐานสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นละกันว่า เอ๊ะ ถ้าจะทำ POD เนี่ย เราจะไปขายช่องทางไหนดีนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ POD Print on Demand เนี่ย มันจะมีผู้ให้บริการนะคะ ก็คือผู้ผลิตเขาเรียกว่าผู้ผลิตละกัน ผู้ผลิตตรงเนี้ยเขาจะมีหน้าที่ในการรับออเดอร์จากเรา คือเราขายของปุ๊บ มีลูกค้าสั่งออเดอร์เราใช่ไหม เราก็ส่งออเดอร์เนี้ยไปยังผู้ผลิตหรือโรงงานหรืออะไรแบบนี้ที่แคปพิมเขาเรียกว่าผู้ผลิตเนาะ ส่งไปยังผู้ผลิตเสร็จปุ๊บผู้ผลิตเขารับออเดอร์เราไป เขาก็จะผลิตสินค้า สั่ง 1 ชิ้นก็จะผลิต 1 ชิ้นแล้วเขาจะเป็นคนส่งไปให้ลูกค้าเองโดยตรง โดยที่สินค้านี้จะไม่ผ่านผู้ขายแบบเรานะคะ ซึ่งผู้ผลิตตรงนี้ค่ะ มีหลายแบรนด์นะคะ หลักๆมีอยู่ 2 แบบเลย แบบแรกก็คือเขาจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง แล้วเราสามารถเข้าไปสร้างร้านค้าบนเว็บไซต์ของเขาได้ ก็คือเราไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์เขา แล้วเราก็อัปโหลดดีไซน์ของเรา รูปภาพของเราลงไปบนสินค้าบน mock up มี mock up ให้หมดเลย ก็ไปอัปโหลดลงไป เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หน้าเพจของเรามาหนึ่งหน้า เป็นเปรียบเสมือนร้านค้าของเราเองค่ะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกสบายตรงที่เราไม่ต้องไปสร้างเว็บไซต์เอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือผู้ผลิตที่เขามีแค่หน้าเว็บไซต์ของตัวเอง ก็คือของผู้ผลิตเอง แต่ถ้าเราอยากจะใช้บริการเขาเราต้องมีหน้าร้านค้าเป็นของตัวเอง อย่างเช่นการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเอง หรือการไปสมัครเว็บไซต์อื่นๆทำเว็บไซต์ให้มันเป็นหน้าร้านของเรา แล้วเวลามีออเดอร์เราก็ส่งไปให้กับผู้ผลิตเจ้านี้นะคะ ก็คือมี 2 แบบก็คือผู้ผลิตที่ให้เราสามารถเปิดร้านค้าบนเว็บ main หลักของเขาได้เลย กับผู้ผลิตที่ให้บริการอย่างเดียว ให้บริการผลิตและส่งสินค้าอย่างเดียว เราต้องสร้างเว็บไซต์ของเราเองนะคะ มีอยู่ 2 แบบ โอเค เราจะมาคุยกันถึงแบบแรกนะคะ ผู้ผลิตที่เขามีให้เราสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก แล้วก็สร้างร้านค้าบนเว็บไซต์ของเขาได้ อันแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือ redbubble ค่ะ คิดว่าน่าจะเคยได้ยินกันเนาะดังมากนะคะ ก็เป็นผู้ให้บริการ POD นี่แหละค่ะ ก็คือว่าเขาก็อนุญาตให้เราเนี่ยไปสมัครสมาชิก แล้วก็อัปโหลดสินค้าลงไปในเว็บของเขา แล้วสร้างเพจขึ้นมาเป็นหน้าร้านของเราได้เลย เวลาเราไปโปรโมทที่ไหนเราก็โปรโมทเพจนี้ได้เลยว่ามันเป็นร้านของเรานะ แล้วก็ทั้งหมดก็จะเป็นดีไซน์ของเรานะคะ ซึ่งการใช้งาน redbubble ก็ค่อนข้างที่จะ simple แบบง่ายมากๆ ก็คืออัปโหลดรูปภาพไปแค่อันเดียว เราก็สามารถเอาดีไซน์อันเนี้ยไปใส่สินค้าอื่นๆได้ ต้องบอกก่อนว่า POD มันไม่ได้มีแค่เสื้อยืดนะคะ มันมีอย่างอื่นด้วย เสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋านาฬิกา แก้วน้ำ รูปภาพติดผนัง หรือไม่ก็อะไรหลายๆอย่างแบบโปสการ์ดอะไรอย่างงี้ก็มีสติกเกอร์อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ซึ่งเวลาเราอัปโหลดดีไซน์เราลงไปใน redbubble ทีเดียวค่ะ อัปโหลดคลิกเดียวปุ๊บเนี่ย มันจะ list รายการสินค้าของเขาให้เลย แล้วเอาสติกเกอร์ เอาลายเราไปแปะแปะแปะบนสินค้าให้เลย แล้วให้เราเลือกว่าเราจะไม่เอาสินค้าประเภทไหน อย่างเช่น อัปโหลดรูปหมาลงไป1รูป มันก็จะแปะบนเสื้อ บนกางเกง บนกระเป๋า บนโปสการ์ด บนสติกเกอร์ให้เลย แล้วก็ให้เลือกว่าอันไหนที่เราจะไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ระบบเขาค่อนข้างดีค่อนข้างง่ายด้วย แล้วเขาก็จะมี mock up ให้เราเลยสวยๆ เป็นรูปสวยๆ มาให้เรา แล้วก็มี product description ให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่อัปโหลดรูปอะค่ะ ง่ายมากเนาะ ข้อดีของ redbubble อย่างหนึ่งก็คือว่า redbubble เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างจะทำการตลาดได้ดีมาก เขาทำการตลาดของเขาเอง เขามีฐานลูกค้าของเขาเอง ซึ่งฐานลูกค้าเนี่ยก็จะแบบเป็นคนที่ชอบงานดีไซน์ งานที่อะไรดูมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ ก็คือทาง redbubble เนี่ยเขาจะทำโฆษณาของเขาอยู่แล้ว ทำ marketing ของเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่คือถ้าเราอยากจะทำแยกต่างหากก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำ redbubble เขาก็ทำให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลถึงต้นทุนของเรานะคะ ต้นทุนราคาสินค้าเนี่ย เท่าที่สังเกตก็คือค่อนข้างที่จะสูงกว่าผู้ให้บริการเจ้าอื่น เพราะเขารวมเอาค่า marketing ของเขาไปแล้วนะคะ อย่างเช่นเสื้อยืดธรรมดา สตาร์ทที่ประมาณน่าจะประมาณ 16 เหรียญนะ ประมาณ 16 เหรียญ เพราะว่าเขารวมค่าโฆษณาของเขาไปแล้ว ถ้าเราจะตั้งราคาขายอาจจะบวกได้แค่ประมาณ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 5 เหรียญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะขายจนที่ตัวละ 20 ก็อยู่ที่สไตล์เราด้วย ซึ่งเราสามารถตั้งราคาได้เองเลยนะคะ ว่าเราจะขายอยู่ที่ตัวละประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องเสียค่าสมัครค่าโพสต์รูปใดๆเลยนะ เพราะถ้าเรามีออเดอร์มาปุ๊บ redbubble เขาจะได้เงินจากลูกค้าอยู่แล้ว เขาจะหักเงินต้นทุนไปเลย สมมติเราขายเสื้อตัวละ 20 ใช่ไหม ต้นทุนตัวละ 16 redbubble จะตัดไปเลย 16 จะเข้ากระเป๋าเรา 4 US ดอลลาร์ประมาณนี้ ก็คือเหมือนกับว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นมาตัวละประมาณนี้ ซึ่งราคาขายเนี่ยเราก็ตั้งราคาเอง อยากได้กำไรเท่าไหร่ก็ตั้งไปนะคะ โอเค อันนี้คือ redbubble ต่อไปผู้ให้บริการอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็คือ teespring นั่นเองค่ะ teespring ก็คล้ายๆกับ redbubble ค่ะ ก็คือเขาเป็นผู้ให้บริการในการผลิตใช่ไหม แล้วเขาก็มีหน้าเว็บไซต์หลักด้วย แล้วเขาก็อนุญาตให้คนเข้าไปสมัครสมาชิก แล้วก็สร้าง เพจของร้านเหมือนกับ redbubble เป๊ะเลยนะคะ สามารถอัปโหลดรูป อัปโหลดเลือกสินค้าอะไรต่างๆ ได้เหมือน redbubble เป๊ะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ teespring เนี่ยจะไม่ได้ทำโฆษณาให้เราเลยนะคะ ก็คือเราไปสร้างร้านค้าบน teespring เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทำโฆษณาเอง ซึ่งก็มีข้อดีตรงที่ว่าราคาสินค้าราคาต้นทุนมันก็จะถูกกว่า redbubble นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำโฆษณาอะไรให้เรา เขาแค่ให้เราไปเปิดร้านไปอัพรูปอะไรแค่นี้เฉยๆเนาะ ซึ่งข้อดีของ teespring กับ redbubble ที่เหมือนกันก็คือว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างเว็บไซต์ของเราเอง เพราะว่าการสร้างเว็บไซต์มันก็จะมีรายละเอียดเยอะนะคะ โอเค อันนี้2แบรนด์2แบรนด์หลักๆที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ก็คือ redbubble กับ teespring นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ printful กับ printify นะคะ เป็น 2 แบรนด์ที่เราจะต้องสร้างร้านค้าขึ้นมาเอง 2 แบรนด์นี้ทับทิมเคยแนะนำแล้วก็มีวิดีโอสอนสร้างด้วยนะคะ สอนการทำงานทั้ง 2 แบบด้วยนะคะทับทิมแปะไว้ข้างล่างลองไปดูได้ printful กับ printify เนี่ยการทำงานจะคล้ายกันเลยนะคะ ขออธิบายรวดเดียวแล้วกันเนาะ คือเขาเป็นผู้ให้บริการผลิตแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าแทนเรานะคะ แต่เราต้องสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเอง สร้างหน้าร้านขึ้นมาเอง การสร้างเว็บไซต์หรือสร้างหน้าร้านเองเนี่ยก็มีอยู่ 2 แบบเช่นกันก็คือ 1 สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเลย อย่างที่ทีมทำที่ทีมสอนทำก็คือ สร้างเว็บไซต์บน Shopify นะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือไปขายบน e-market platform อื่นๆ เช่น Etsy นะคะ ซึ่ง 2 แบบนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างเช่น การสร้างเว็บไซต์บน Shopify ข้อดีก็คือว่ามันเป็นเว็บไซต์ของเราเลย เราอยากจะปรับแต่งตกแต่งอะไรยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ร้านมันดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ถ้ามีออเดอร์มาปุ๊บ เราก็แค่ส่งออเดอร์ไปยัง printful หรือ printify นะคะ อันนี้ก็มีสอนนะคะในวิดีโอสอนการทำ printful กับ printify เนาะสำหรับ Etsy นะคะ Etsy เป็น e-market platform อารมณ์เหมือน Shopee Lazada บ้านเราอะที่เราสามารถเอารูปสินค้าไปโพสต์เขียนรายละเอียดสินค้าของเราเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Etsy เขาก็จะมีการตลาดของเขาเอง แต่จุดเด่นของเว็บ Etsy ก็คือมันจะเป็นแหล่งรวมสินค้าดีไซน์ทั้งหมดเลย ก็คือต้องเป็นงานที่ออกแบบเองเท่านั้น เขาจะไม่รับเอาสินค้า dropship มานะคะ ต้องเป็นสินค้าที่แบบเกี่ยวกับงานดีไซน์งานออกแบบอะไรเงี้ย คือก็จะไม่ได้มีแค่เสื้อ จะมีสินค้าที่แบบหลากหลายประเภทมากใน Etsy นะคะ ซึ่งการทำงานก็เหมือนกันเลย ถ้ามีลูกค้าสั่งของมาเราก็แค่ส่งออเดอร์ไปยัง printful หรือ printify นั่นเอง ต่อไปนอกจากการสร้างหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ การขายบนโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเราสามารถไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์พวกนี้เนาะ printful printify redbubble หรือ teespring อะไรเงี้ย เราก็เซฟรูปเอาไว้ เซฟ description เอาไว้นะคะ เราเอารูปกับ description เนี่ยไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียได้เลย Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ย โพสต์ก็คือ copy รูปแล้วก็ไป ใส่ในโซเชียลมีเดียได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้เราหาลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าได้เจอกับสินค้าเราได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ใช่ไหมที่มันกำลังดังอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขายเนาะโซเชียลมีเดียขอสรุปช่องทางในการขายง่ายๆก่อน 1 ก็คือไปโพสต์บนหน้าเว็บของผู้ให้บริการเลย อย่างเช่น redbubble teespring นะคะ 2 ก็คือการสร้างร้านค้าเป็นของตัวเองบน Shopify หรือการเป็นสมาชิกใน Etsy นั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถใช้บริการ Printful หรือ Printify ได้นะคะ 3 ก็คือการขายบนโซเชียลมีเดียค่ะพูดถึงช่องทางการขายไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงการทำโฆษณากันบ้าง ก็อย่างที่บอกก็คือสินค้า POD เนี่ย ถ้าเราจะโพสต์ขายอย่างเดียว ก็อาจจะยังไม่พอนะคะ เราต้องทำโฆษณาด้วยเพื่อที่จะเป็นการให้ลูกค้าเห็นสินค้าเรามากที่สุด ก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่จะมีออเดอร์เยอะๆนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกก็คือ redbubble เนี่ยเขาจะมีการทำโฆษณาเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ Etsy นะคะ Etsy เขาก็จะทำโฆษณาเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้ว เขาจะมีช่องทางในการดึงลูกค้าเข้าเว็บไซต์เขาอยู่แล้ว เราแค่โพสต์สินค้าลงไปในเว็บไซต์ของเขาเท่านั้นนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นถ้าเราอยากจะได้ยอดขายเพิ่มก็ทำโฆษณาของตัวเองแยกอีกต่างหากก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้การทำโฆษณาก็อย่างที่เคยคุยกันไว้ในช่อง YouTube ช่องนี้กันบ่อยๆนะคะ ก็มีหลากหลายช่องทางเลยก็คือ 1 การทำโฆษณาบนโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Pinterest TikTok อะไรพวกนี้นะคะ ยิง ad ไปเลย ถ้าพิมพ์มาเน้นโซเชียลมีเดียนะ เพราะว่างาน POD มันเป็นงานดีไซน์เนาะ มันไม่ใช่อะไรที่คนจะไปค้นหาบน Google ได้ แบบว่าสมมติถ้าพิมพ์อยากจะได้เสื้อยืดสักตัวหนึ่ง ถ้าพิมพ์ก็ยังไม่มีอะไรหัวเลยว่าจะเอาเสื้อยืดแบบไหน จะไปพิมพ์คำบน Google นะ พิมพ์คำว่าอะไรดี ก็จะพิมพ์แค่ T-shirt อะไรอย่างนี้ หรือถ้าอยากจะได้เสื้อยืดที่เป็นแบบดูเท่ๆ คูลๆ ใส่แล้วแบบดูเท่มากเลยอะไรเงี้ย ถ้าพิมพ์อาจจะเป็นแบบ funny t-shirt ก็จะไปค้นหาแค่คำว่า funny t-shirt แล้วซึ่งคำว่า funny t-shirt อะมันก็จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงลายใช่ไหมว่ามันต้องเป็นลายแบบไหน อาจจะเป็นลายแค่แบบตัวหนังสือตัวอักษรแค่นั้น หรือจะเป็นลาย การ์ตูนที่มันดูตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกค้าอาจจะไม่ได้มีไอเดียในหัวเลยว่าจะต้องพิมพ์คำว่าอะไร เพราะฉะนั้นในส่วนของ Google เนี่ยอาจจะแนะนำว่าทำทีหลังหรือไม่ก็ต้องใช้คำกว้างๆในการตั้งชื่อสินค้าเราด้วยเป็น keyword นะคะ จะแนะนำว่าถ้าจะทำ POD ให้ไปโปรโมทบนโซเชียลมีเดียมากกว่า เพราะบางทีอ่ะ งานเหล่านี้ลูกค้าไม่ได้มีความคิดหรอกที่จะซื้อ แต่ถ้าเขาแบบไถฟีด Facebook อยู่ดีๆ จู่ๆก็เห็น ad อันเนี้ยขึ้นมาบนฟีดแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเป็นแนวที่เขาชอบพอดี เฮ้ยเป็นแนวที่ญาติพี่น้องชอบพอดี เขาอาจจะอยากจะซื้อขึ้นมาก็ได้นั่นเองนะคะ เน้นการมองเห็นค่ะ เน้นการแบบ awareness นะคะ จะได้ผลมากกว่าสำหรับสินค้า POD เนาะ อย่างแรกก็คือทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือการใช้อินฟลูเอนเซอร์นั่นเอง Influencer Affiliate Marketing นะคะ เคยอธิบายไปแล้วในวิดีโอก่อนๆหน้านี้เนาะ ซึ่งเขาคือคนที่มียอดคนติดตามเยอะๆ เป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามเยอะ แล้วเวลาเขาโพสต์อะไรไป ผู้ติดตามเขาก็จะแบบ เฮ้ย ดูดีจังเลย ซื้อที่ไหนคะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการ interact กับผู้ติดตามเกิดขึ้น แล้วเขาก็จะแบบ ผู้ติดตามก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรที่อินฟลูเอนเซอร์คนนี้ทำแล้วมันดูดี เขาก็อยากได้ตามไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะมีการโปรโมทได้หลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ก็ได้ หรือ TikTok ก็ได้ ให้ส่งของไปให้เขา แล้วเขาก็แบบเต้นโชว์ หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ แล้วก็อาจจะเป็น YouTube ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่งบประมาณด้วยนะคะ ไปจ้างเขารีวิวของอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือจะให้เป็นค่าคอมเขาไปว่าแบบ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้ามาจากคุณอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้ค่าคอมไปนะคะ ก็เป็นการรวมเอา อินฟลูเอนเซอร์กับ Affiliate Program เข้าด้วยกันนั่นเอง โอเค สำหรับการตลาดเนี่ยก็จะมีแนะนำประมาณนี้นะคะ คร่าวๆแล้วกัน สำหรับรายละเอียดเนี่ยทับทิมก็ทำเอาไว้ใน Channel YouTube ของทับทิมแล้วนะคะ หรือว่ายูทูบเบอร์คนอื่นๆเขาก็ทำอธิบายไว้เยอะนะคะ ลองไปหารายละเอียดกันได้เนาะ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียกันไปสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ